นี่นะวันนี้เราจะข้ามไปที่กัมพูชากัน
นักเดินทางของเรานี่มา4 คนวันนี้
มาทำอะไรคะ มาเสี่ยงดวง
เดี๋ยวไปดูว่าที่กัมพูชามีอะไร
นี่เราก็ข้ามมาแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังรอ VIP ใช่แบบเป็นแบบแนวๆแบบ VIP ค่ะ ใช้เงินแก้ปัญหา นี่แล้วเดี๋ยวเราจะนั่งรถเหลืองคันนี้นะคะ ไปที่โรงแรม Galaxy นะคะ
มาถึงโรงแรมกันแล้ว Galaxy มีคาสิโนอยู่ในนี้ แล้วก็เป็นโรงแรมนอนได้ในนี้เลย
เดินไปไหนกันคะสาวๆ
ตอนนี้819อยู่ ห้องเราคือ 851 852อุ้ยอังคงแบกอะไรมาเยอะแยะเนี่ยมากี่วันหรอ ไหนห้องเรา นี่852
นี่ห้องน้ำปิดประตูด้วย
ห้องสวยเนาะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ออกมานอกประเทศนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ปอยเปต
ตอนนี้เรามาเที่ยวที่ปอยเปตนะคะ หรือว่าประเทศกัมพูชาใช่ไหม
เรามานอนพักกันที่ Galaxy นะคะ ข้างล่างอะโรงแรมอะเป็นคาสิโนด้วยนะคะ เรามาช่วงวันเสาร์นะคะ ก็เลยเป็นราคาประมาณ 1,650 เนาะ ห้องคือแบบสวยเนาะ เหมาะแบบในราคาเท่านี้คือถ้าสมมติว่าเราไปเที่ยวเงี้ยราคาก็ตกประมาณแบบ2,000 up แต่ว่าเราอยู่ที่นี่แบบ1,600แต่ว่าห้องคือแบบสวยหรูเลย
ห้องสวย
เป็นมุมห้องแบบสูงๆ แล้วการเดินทางนะคะ ในการแบบว่ามาที่นี่ก็คือแบบเราขับรถมาที่จังหวัดสระแก้ว
ไม่เราก็ข้ามพรมแดนมา
ใช่ ก็มีค่าใช้จ่ายนะคะ คนละ 100 บาท ค่าข้ามประเทศของเขา แต่ว่าถ้าใครแบบว่าไม่อยากรอนานนะคะ ก็เขาก็จะมี VIP นะคะ
เอาไปเอา
พาสปอร์ตไปประทับให้แล้วเราก็รอข้ามไปได้เลย
ใช่ ราคาก็ตกคนละ200 บาทนะคะ พอมาถึงที่โรงแรมนะ เราก็เดินเข้ามาแบบเขาอะจะไม่ให้ถ่ายรูปอะไรเลย ที่ชั้นล่างนะคะ แบบ
ที่คาสิโน
เขาไม่ให้ถ่ายรูป เราก็จะไม่ค่อยเห็นรีวิวของคาสิโนที่นี่เท่าไหร่เนาะ เวลาแบบเรา search ดูอะไรเงี้ย โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างเนาะ แล้วเดี๋ยวพาไปดูรอบๆเมืองที่นี่นะคะ ว่าการเป็นอยู่ของเขาเป็นยังไงอะไรอย่างงี้
ไม่จะไปลองชิมเบียร์ว่าเบียร์เขาอร่อยแค่ไหน
จะดูว่าราคาประมาณเท่าไหร่ด้วยนะคะ โอเค ฝากติดตามกันด้วยนะคะ กับช่อง Ladi Channel นะคะ
ที่นี่มีสระว่ายน้ำด้วย
มีบิ๊กซีด้วยที่นี่
นี่นะโรงแรมของเรา กาแล็กซี่จะอยู่ตรงข้ามผับเลย นี่ เมาก็เดินข้ามกลับไปนอนโรงแรมได้เลย ที่พักเราตอนคืน ที่นี่เป็นเมืองที่ไม่หลับไม่ไหลเลย
จะพาไปนั่งด้านบนนะคะ นี่ร้านชื่อว่าไฮโซนะคะ
A few moments later.
นี่นะคะบรรยากาศตอนกลางคืน มองจากห้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนนะคะ เลือกไม่ได้ระหว่างวอลลุ่มกับแม็กนะคะ ว่าเราจะไปอันไหนกันดี
โอเค แล้วก็ตัดสินใจได้แล้วนะคะ เราก็อยู่กันที่แม็กค่ะ แม็กผับ ที่นี่เขาจะเริ่มเที่ยวกันเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืน
แล้วตีหนึ่งก็กลับ
ใช่
นี่อรุณสวัสดิ์นะคะ ตอนนี้ก็เช็คเอาท์ออก เป็นเวลาประมาณ 11 โมง
ดูสภาพแต่ละคน
เมื่อคืนสนุกไหม <laughs> มาอีกไหม
อีก
<laughs> หลังจากข้ามมาจากฝั่งกัมพูชานะคะ ตอนนี้เรากำลังพาทัวร์อลันนะคะ ฝั่งประเทศไทย ใช่ปะนี่ฝั่งประเทศไทยค่ะ
ไม่กล้าหยิบกล้องถ่าย
ใช่ อยู่นู่นนะคะ แทบไม่ได้ใช้โทรศัพท์เลยไม่กล้า กลัวโดน ตอนนี้เราอยู่บนรถประจำตำแหน่งของเราสี่คนนะคะ
กรุงเทพใช่ปะ ถึงปะ ดูอากาศ
และดูอากาศ
อากาศประเทศไทย
ทำไมไม่ไปล่ะพี่อ๋อ
ใช่
เขาปิดอยู่อ่ะ
มันปิดย่างอ่ะเข้าแล้ว ไปได้เลยนะ
ตอนนี้เรากำลังจะพาทัวร์นะคะ ด้วยรถประจำตำแหน่งของเราคันนี้นะคะ ร้อนมาก ร้อนมาก
นี่จะไปดูอะไร
วิ่งมันได้เท่าไหร่เนี่ย
นี่นี่
ไป
นี่
มึงขับรถไม่มีเขาไม่มีกระจกข้าง
ดงตุ๊กตา ตอนนี้ได้ไปแล้วนะคะ1ตัวสปองบ๊อบ
นี่ใส่ถ่านได้ด้วยนี่เอาไปใส่ถ่านเนี่ยดูดิ ใส่ถ่านแล้วมันก็ใช้ได้อยู่นะ
ติดใจอะติดใจ
ติดใจที่นี่เหรอ มาอีกเปล่า
มาอีกเลยมาตามหาลูกๆลูกๆหลงพายภาคจากพ่อแล้วพ่อมารับกลับสองตัว
มาอีกโอเค อันนี้อยู่ที่ตลาดอรัญนะคะ
พ่อมารับกลับสองตัวแล้วเนี่ย
เนี่ยมันมีป้ายเขียน
รีวิวหน่อย รีวิวหน่อย ที่พักกาแล็กซี่เป็นยังไงบ้าง ที่พักกาแล็กซี่
โห เหมือนขึ้นสวรรค์
เหมือนขึ้นสวรรค์
นี่ไปข้างในนะไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องออกไปไหนอ่ะมีทั้งข้าวกินมีข้าวให้กินฟรีด้วยมีน้ำ
ใช่ มีทุกอย่าง
มีเบียร์
อยากเล่นก็ได้เล่นเนาะ
กินเบียร์แทนน้ำเปล่านะ
ใช่
น้ำเปล่า15 บาทเบียร์ 25 บาท
เออ ใช่ เออแนะนำว่าซื้อเบียร์กัมพูชากินดีกว่า
ซื้อเบียร์กินดีกว่า อังโก อังโกแต่ว่าไม่แปลงร่างนะตอนนอนไม่แปลงร่าง
จบทริปเนาะจบทริป
ฮะ
สนุกและฟินมาก บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยคนขับ บ๊ายบายหน่อยคนขับ
คราวหน้าเจอกันใหม่
ไหนขวดเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ถึง30 บาทไม่ถึง30 บาท
นี่นะคะเซเว่น
อังกอร์กินแล้วนี่หนุมานหนุมานยังไม่ได้กินหนุมานที่เบียร์ไทยเหรอ ไม่เบียร์ที่
จริงจังกันแค่ไหน
นี่เลย30 บาทเลย